สวัสดีครับคุณอยู่ในช่องแปะปั่นบันเทิงนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับเว็บ getplus88 เจ้าเดิมนะจ๊ะ และคลิปนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนบรรยากาศในการปั่นนะครับวันนี้ผมจะมาปั่นค่าย Black Magic Play นะครับกับเกม Curse of Werewolf นะครับ Mega Way นะเดี๋ยวขอหาเกมหน่อยครับเกมค่ายนี้นี่มันหายากจังเลยนะโอเคเจอแล้วครับหมาป่านะฮะ คำสาปหมาป่า นะหมูป่า นะครับอย่างกับเสียงจินตลาภูลาภเอาเลยครับตอนนี้ผมจะเริ่มลุยกันแล้วนะจ๊ะในการซื้อนะครับฟรีสปินไปเลยนะครับขอลด bet เป็น1บาทนะครับ เอานะครับซื้อไป100บาทนะครับเริ่มกันเลยแล้วกัน ลุยฮะ เอานะครับเกมนี้นะครับผมเนี่ยชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่ามีลุ้นทั้งขึ้นทั้งร่องหมายความว่าถ้าเราทำคน4คนเนี่ยเป็นหมาป่าได้นะ เราก็จะได้เงินนะฮะแล้วก็ข้างล่างถ้ามันเรียงกันเนี่ยเราก็จะได้เงินนะฮะ มันลุ้นกันตรงนี้แหละเอาละครับลุยกันไปเลยนะหมา ปาดไปฮะ1ที2ที3ทีนะฮะ ยังกับยังกูเลยนะจ๊ะเมื่อกี้1ที2ที3ที4ทีฮะโอ้โหเป็นหมาป่าครับดอกแรกก็เป็นหมาป่าแล้วนะจ๊ะ หมุนไปฮะเหลือเต่าอ้วนนะ เต่าอ้วนหนวดนะเต่าอ้วนหนวดโดนตะปบไป2ทีนะ ขออีกสักทีได้ไหมโอ้โห เดี๋ยวนะ ฮักวินเข้านะครับ80บาทนะซื้อไป100ตอนนี้ได้มา80แล้วนะจ๊ะ เอานะครับค่อยๆบวกกันไปฮะค่อยๆบวกกันไปนะ ขอแบบฮักวินอีกได้ไหมโอ้โดนอีก3ที2ทีนะ3ทีนะโอ้โหเป็นหมาป่า หมาป่า เอานะครับเต่าอ้วนเป็นหมาป่าเรียบร้อยแล้วต่อไปนะต้องเป็นคิวของคุณผู้หญิงผมบลอนด์ตรงนี้นะไม่ใช่ผมบลอนด์นี่ผมน้ำตาลนะ ลุยฮะ โอ้โหโดนปาดไป1ทีสวยแจ๋วฮะ เอาฮะเหลืออีก1ฟรีสปิน โอ้โห Werewolf Strike ฮะ ยังไงฮะ ฮักเวเหรอฮักวินนี่ไม่ฮักเว ฮักวินเข้าอีก160ฮะ ตอนนี้กำไรมา143บาทแล้วครับผม สบายๆฮะ โอ้โหโบนัสรอบสุดท้ายไม่ต้องคิดแล้วฮะตอนนี้กำไรแล้วฮะ โอ้สวยงามครับผม แจ๋วแจ๋วฮะเดี๋ยวขอต้องลองอีกรอบหนึ่งนะฮะ เอานะขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะอีก100บาทนะ โบนัสเข้ามาแล้วตอนนี้ มาเปิดมารอบนี้จะได้เท่าไหร่ฮะ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นยากพอสมควรนะฮะคือถ้าเข้า100นี่ถือว่าเป็นบุญหัวนะแถวบ้านเรียกว่าบุญหัวแล้วนะฮะ เอานะหมุนมา ลงมา Werewolf Strike ฮะโอ้โห strike ฮะ ดอกเดียวฮะ โอ้โหตายห่านเลยครับไอหมวกเขียว กลายเป็นหมาป่าครับตอนนี้เหลือเต่าอ้วนนะ มาครับบวกไปอีก1 free spin หมุนมาแล้วยังไงฮะ ปาดไป1 2 3ทีฮะ โอ้โหเอามา เต่าอ้วนมันต้องโดนหน่อยแล้วละเรียบร้อยฮะเต่าอ้วนตายลงเป็นที่เรียบร้อยนะ เหลือคุณผู้หญิงผมน้ำตาลเข้มคนนี้ กับไอ้หนุ่มเลิกลักนะตาเหลือกเลยนะไอ้คนสุดท้ายนี่ตายยากสุดนะฮะ เล่นมานี่เคยตายแค่ครั้งเดียวเองนะ มานะ เบาๆฮะ3 บาทนะฮะเพิ่งชนะไป3 บาทเองนะ ปาดไป1ทีเหลืออีก3 free spin นะ โอ้โห มาโอ้โหอันสุดท้ายไม่เข้าฮะ โอ้โหเสียดายฮะ เอาครับฮักวินเข้าอีกฮะได้ไปเท่าไหร่ฮะ80 บาทฮะ ขาดทุนอีกประมาณ17 บาทนะจ๊ะกับอีก2 free spin โอ้โหนะฮะต้องรอลุ้นกันนะ เรียกกันว่าขมิบสตูดรอกันเลยนะดอกนี้อีก2ดอกฮะ ลงมายังไงครับ ขาดตรงช่อง3นะ ไม่งั้นได้ฮักวินอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ดอกสุดท้ายฮะ โอ้ยจะเกลือไหมฮะ104 บาทกำไรมา4 บาทนะตอนนี้ไม่เกลือแล้วนะครับผม ตอนนี้ไม่เกลือแล้วนะจ๊ะ โอ้ได้มา4 บาท 40 สตางค์ฮะขมิบสตูดนี่ เรียกได้ว่านี่คลี่นี่กลับเข้าไปในทวารหนักฮะขอเพิ่มเบ็ดเป็น2 บาทนะซื้อสปินไป200 บาทครับรอบที่3โอ้โหสวยงามฮะ ซื้อไปฮะ200 บาทฮะ โบนัสเข้าโอ้โหโบนัสเข้า4ตัวนะครับหมุนไป10 free spin โอ้ให้มาเยอะๆแบบนี้จะเกลือหรือเปล่านะรอบแรกมานะครับหมาป่าส้มนะครับเข้ามา2ตัวปาดไป2ทีนะครับเคเข้าตามมาติดๆต่อมาครับเคเข้ามาครับตอนนี้อย่าเพิ่งนับเคครับเข้า หมาป่าส้มก่อนนะครับเคเข้ามา3แถวฮะ มาอีกทีมาทีละตัวทีละตัวนะครับยอบแยบนะฮะเอาละครับแล้วก็เก็บไอ้หนุ่มหมวกเขียวได้ไปที่เรียบร้อยนะครับกับอีก7 free spin ที่เหลือนะฮะ จะเป็นยังไง เอาละครับบวกมา1 free spin เป็น8 free spin หมุนมาหมุนมา รอบนี้ซื้อไป200จากเกลือหรือเปล่าโอ้โหปาดดอกเดียวนะ ผมไม่รู้ว่าทำไมบางทีมันมาตัวเดียวมันก็ปาดตายหมดนะ บางทีมา3ตัวปาดก็ยังไม่ตายนะไม่แน่ใจนะใครรู้นะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ไม่ค่อยช่ำด้วยกันเกมนี้เนี่ย ลงมา คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเนี่ย หมา ยังไงฮะหมาป่า หมาป่าขอหมาป่าโอ้โหมาครับหมาป่าส้มมา3ตัว2 3 4ฮะโอ้โหสวย4ทีนะ โอ้โหถ้าเป็น 2T นี่จะเป็นน้ำมันเครื่องนะอันนี้4ทีนะ 4T นะครับโอ้โห สวยงามครับ บวกมาอีก1ฟรีสปินตอนนี้เหลือ4ครับ หมุนมา เจเข้ามานะครับขาดหมาป่าแถวแรกนะ โอ้โหมา ยังเงียบเหลือเกินนะ จะได้อะไรเพิ่มไหมครับดอกนี้ โอ้โหหมาป่าเข้า4แถวฮะสวยงามครับดีได้วายแถว2มาช่วยฮะ ปาดเบาๆจังวะ ไอคนสุดท้ายมันตายยากมากเลยนะเอาละครับ big win มาครับรอบนี้ได้80 บาทนะ big win มาครับดอกนี้เดินโดนเข้าไปโดนเข้าไปโอ้โหไม่แตกครับ203 บาทครับกำไรมา3 บาทนะฮะ โอ้โหโอเคนะตอนนี้ถือมาบวกมาประมาณ200 นิดๆนะฮะเอาละครับตอนนี้ผมต้องขอตัวไปถอนก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กับช่องแปะปั่นบันเทิงและก็เว็บ getplus88 ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับผมแปะต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ